นี่เนี่ย
กินได้
นี่ไอ้เหี้ยเจ้าอะไร
ลิเวอร์พูลชอบบอลตาม
ใจไม่ไหวไม่ใช่ทีมนี้
กูจะกัดเล็บอยู่แล้วเนี่ย
ต้องเร็วอย่างนี้ดิต้องเร็วอย่างนี้ดิดีอาร์ดีอาร์ดีอาร์ดีสักที
เล่นลีกกินบอลอยู่ สวัสดีครับและนี่ก็คือ
โยไม่
พร้อมเพียงมากครึ่งแรกจบไปแล้วนะครับเราขอถ่ายเปิดใหม่ครับผม
ก็ถ่ายมาครึ่งคลิปแล้วทำไมเพิ่งถ่ายเปิดอ่ะ
เออมาไม่ทัน มาไม่ทันบอลเดี๋ยวเหตุการณ์ของครึ่งแรกจะต่อจากตรงนี้
ใช่
แล้วเรารู้หมดแล้ว
ว้าไปก่อน
รู้แล้วแต่เรามีเกมนิดนึงกติกาคือ
ถ้าเกิดใครออกหลังมากสุดโดนกินวาซาบิไป
อ่าโอเค
แล้วมึงมีวาซาบิเหรอ
ไม่มี
ไม่บ้านก็มี
มีแน่นอนเพราะว่ากินมาแล้ว
ไม่มีวาซาบิก็ต้องมีกะปิบ้างแหละ
อ่า
แต่ว่าแถวนี้มันบางกะปิไงต้องมีกะปิอยู่แล้ว
โอเคก็คือตอนนี้เลี้ยวหัวมันเตะไปสามลูกแล้วมุมอ่ะ
อ่า
ก็คือออกหลังเยอะกว่าแต่ฝั่งนี้ไม่ได้นับอ่ะ
แต่ก่อนจะไปดูถ้าหากว่าเราอยากรู้ว่าเรามีเงินจากไหนใต้คอมเมนต์ครับ หยอกหยอกไม่ได้วันนั้นอันนี้เรามาดูสนุกสนุกกันทุกคน
หรือถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์อะไรหรือแมนซิตี้ได้แชมป์จะยังไง
ได้นะ
อ่ะถ้าเกิดอ่ะแมนซิตี้ได้แชมป์โดนอะไรอ่ะลิเวอร์พูลได้แชมป์โดนอะไรเพราะตอนนี้มันเท่ากันแล้วสถานการณ์คือมันเท่ากัน
ถ้าแมนซีแชมป์เหรอเกม
หมดแก้ว
อ่ะกินน้ำเปล่าหมดแก้วเยติ
เอาเปล่าน้ำเปล่าเป็นสีเขียวอ่ะมันมีตัวสัตว์ชนกันน่ะ
อ่ะโอเคนะ
โอเค
หมดแก้วเยติ
อ่ะลิเวอร์พูลอ่ะ
อ่ะคุณ
เอาเหมือนกัน
แก้ว
โอเคแก้วเยติเหมือนกัน
โอเค
โอเค
ทีมเท่มีใครบ้าง
เจ้าบ้านหนึ่งครับผมไม่ท็อป
อ่าคนของเราก็ชัดอยู่แล้ว
มีเด็กลิเวอร์พูล
เด็กแมนยู
ที่เด็กไม่ลุ้นแชมป์ที่อะไร
โดนน้ำด้วยหนึ่งศูนย์นี่
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครึ่งหลังว่าเป็นยังไงแล้วเรามาสรุปกัน
เฮ้ยอะไรเล่า
เฮ้ย
อย่า
หนึ่งศูนย์แล้วทุกคนไม่เห็นสกอร์แต่แม่สะดุ้งครับเมื่อกี้
โดนแล้วแม่โดนแล้วเดี๋ยวเอาแน่แม่เอาแล้วมันโดนเร็วเกิน
แมนยูไปนั่งข้างเฮียลิเวอร์พูลอ่ะ
ใจบอกใจ
โอเคโอเคโอเค
กูวูบตั้งแต่เกิดอ่ะกูวูบตั้งแต่เกิดอ่ะวูบ
ไอ้เหี้ยเป็นลมปะเนี่ย
ทรงบอลแมนซีเป็นไงบ้าง
ทรงบอลแมนซีไม่เท่าไหร่วันนี้
ทางนี้แย่อยู่
ทางบ้านอ่ะ
ทางล่างแย่กว่า
โอเคช่างมัน
จะโดนอีกแล้วเนี่ยนี่ไงเฮ้ย
ทำหน้าไปดิ
ล้ำเหรอ
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
ไอ้เหี้ยมึงยิงหรือส่งเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไป
ไม่ลุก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 จานบอกลุก
โอ้โหมึงไงเหี้ย โอ้โห กูยังอยู่
คู่นี้คู่นี้
มันจะเอาคืนมันจะ
ต้องลุ้นสองคู่อีกไอ้เหี้ยคู่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
นี่ไง
ได้
ลูกนี้ไอ้เหี้ยเจ้าอะไร
ลิเวอร์พูลชอบบอลตาม
ใจไม่ไหวไม่ใช่ทีมนี้
กูจะกัดเล็บอยู่แล้วเนี่ย
ต้องเร็วอย่างนี้ดิต้องเร็วอย่างนี้ดิดีอาร์ดีอาร์ดีอาร์ยิงสักที
เล่นลีกกินบอลอยู่
เขาเริ่มมายืมแล้ววันไหนกูเครียดเลย
ตรงนั้นราคากี่บาท
เชี่ยไม่รู้
มึงจะรู้ทำไม
มันแล้วแต่คู่เลยเว้ย
แต่คู่นี้น่าจะ
อย่างนัดชิงยูฟ่าแม่งปัดเป็นแสนอะ
แสนบาท
แสนกีบนี่แหละลูกนี้เออที่ดีอาร์มันลงหน้าไปว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บมาละเจ็บมาละเอาเจ็บทีมกู
โอ้โห ไปแล้วเออ แตกแตกมีคนแตก
จาน
จานมีคนแตกแตกแก้วแตกเหี้ย
มาเหมือนเดิมเลยอ่ะไอสัตว์มาทรงเดิมเลยเหี้ยปากเข้าเหมือนเดิมเลย
ไอ้เหี้ยเนโต้กู
ยิงเข้าแล้วโดนออกเลย
เจ็บ
โอกาสยิงสองครั้งไอ้เหี้ยเท่ากัน
เฮ้ยมันมันหน่อยเชียร์มันมันหน่อยโดนน้ำเงี้ย
ไม่ตื่นเต้นเลย
นี่มันใส่อะไรในหัวเนี่ย
มันล้านหัวพี่
จากหลวงพ่อ
เจอจากหลวงพ่อนะ
ปวดหัวเรารับ
นี่ ไม่รับไม่รับ
เหี้ยกูเพิ่งอัพรูปไปกูเปลี่ยนก่อน
ตีโก้สุดตีในสัตว์ดูใจดิดูมันจ่ายก่อนไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวไกลตัวไกลตัวไกล
ไอ้เหี้ยล้ำ
ไกล
เนี่ยล้ำฟังอ่ะ ไอ้เหี้ยยิงยากจังอ่ะ
นี่ยิงอย่างดีนี่เขายิงเนาะสลัดสลัด
เฮ้ยแมนซีบุกแล้วไอ้เกมแมนซีบุกแล้ว
ดูมาซิดูมาซิ
บุกแล้ว
อย่าให้มันยิงเครดิตลื่นลื่นไอ้สัตว์
ลุ้นลิเวอร์ต้องลุ้นเมสซี่กู ปวดหัวแล้วเนี่ย
สัตว์เคดีบีลื่น
ตามจะเขแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มองบนเดี๋ยวก็มองล่าง
เออ
สองหนึ่งไป
แล้วเตะอยู่หน้าประตูตัวเองปวนเปลี่ยน
นี่แหละ
นั่งไงกูว่าแล้ว ไม่ขาดคำกูเลย
เอาแน่นั่นไงไปเลยไปเลยไปดิเล่นเร็วดิไอ้เหี้ย
เชิญเชิญ
เอา
ไปแล้ว
มาดิยอดโอ้ยเหี้ย
เอาไปเลยเดี๋ยวป้อง
ยิงทีมเก่าหน่อยเหี้ยนี่แหละ
เปิดไปแล้วครับ
มาเน่มาเน่ส่งมาเลยครับไอ้เหี้ยตัวตายอยู่แทงแทง
โอ้ยสองสองน้อยมีคนนอนตื่นตื่นตื่นก่อน
ไม่ยิงไม่ยิง
ยิงแม่งไปเลย มึงมานอนตอนเขาจะยิงอ่ะ
ไม่เป็นอะไรมัน acting ดูดิเมื่อกี้มันลุกขึ้นมาพอเนี่ยมันนอนต่อ
เฮ้ย
พี่เหมียวอยู่ห้องเป็นนี้ป่ะ
หงอยหงอยอยู่ห้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีบอลให้ดู เป็นบอลร้องเพลงจบไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย
วนลูปเปิดเทปเอาไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเทปมึงเปิดยาวตลอดเลยไอ้เหี้ย
ไม่กดสี่เหลี่ยมกดโอ
กดโอหางยาวไปหน่อย
โอ้จาน
ไม่
ว้ายว้าย ไอ้สัตว์มันไม่แค้นไอ้สัตว์มันไม่แค้นไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ดีใจอะไรกัน
ไม่รู้ อุ้ยหนักกับกูอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทนเทนไปดิเทน
ไปแล้วขอบรู้ปะเนี่ยฝั่งนู้นเขาโดนแล้วเฮ้ย
รู้ต้องรู้ดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเต็มเท่ากันเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์เท่ากับว่าต้องยิงสองลูกทั้งคู่อ่ะทั้งสองสนามอ่ะ
ใช่
ไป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  เอาที่ตามมาใช้หัว ใช้หัวหน่อย
มึงตกใจไปแล้ว
โอ้ย เชี่ยกองหลังอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซฟโอ้โหนี่มันสุดจริงๆไอ้สัตว์ ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
อะไรอยู่
ไอ้สัตว์ต้องยิงก่อนเพื่อน ไอ้ท็อปต้อง
อันนี้มันไม่ได้ดีใจบอลมันดีใจชาติได้
เฮ้ยไปอยู่ฝั่งนู้น
ทำอะไรนะ
ไอ้เรื่องดู
ลิเวอร์พูลนะฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยไอ้คนจมูกยาวไปฝั่งนู้น
ไปเฮ้ยเอาหน่อยดิวะ อ่าเราโดนก่อนแล้วก็
ไอ้สัตว์สองนาทีโดน
เออเออสองนาที
เออ แมนซิโดนไปแล้ว
แมนตี้แคปเออ
อ้าวมึงเพิ่งรู้เหรอ่ะ
มึง react แรงจังวะไอ้เหี้ยมึงไม่เคยดูบอลหรือไง
ปล่อยๆแล้วไม่ต้องอะไรแล้วก็ได้บูอ่ะ
เอ้า
อุ้ย
มันแป๊กแล้วนะ
อุ้ยมึงกล้าเล่นได้ไงวะเนี่ย
มันมันแป๊ก
ไอ้เหี้ยจริงเหรอ
มันแป๊กพี่เมื่อกี้
หลอกทั้งสนามเลย
เอาเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้า ยิงเลยนี่แหละนี่แหละนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
จังหวะนี้แหละ เฮ้ย ใจ โอ้โห
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมมาก
หน้า
แมนยูโดนนำหนึ่งศูนย์ไอ้เหี้ย
ดีนะกูเชียร์บุรีรัมย์
คนภาคเอาเด็กแมนยูแน่เลยมันเงียบเลยเนี่ย
เออเงียบเลยไม่บอกเลยโอ้โห
เออแต่เงียบจริง
หมดเวลาแล้ว พอโอ้
เป่าเลยเนี่ยเป่า
เป่าเลยเฮียกูปวดเยี่ยว
เฮ้ยหมดเวลาเป่าเป่า
เป่า
เป่าเออเป่า
มึงลีลาจังวะเออ
มาแล้วครับตอนนี้ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
อ่าตอนนี้ฝั่งลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวเตียโก้ฮาร่าออกแล้วเป็นรองกัปตันเจมิเนอร์ลงมาแทน
เดี๋ยวเองดิ และตอนนี้ลิเวอร์ก็โดนใบเหลืองไปแล้วซึ่งคนที่โดนใบเหลืองก็คือ
ใช่ มันที่เป็นจักรจี้หลังเขามันไม่ใส่บอลนี่นะ
ขวาขวาหน่อย
อีกแล้วเปิดดิวเนอร์ข้างในเปิดดิ
สายว่างสายว่าง
นู่นนู่นโรโรสันเลยโรสัน
ไปเลยไปเลยเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยจริงงี้ไม่ข้ามไอ้สัตว์
มาดิสายนู่นสายอุ้ย
เฮียวูฟเล่นดีกว่าแมนยูอีกไอ้สัส
มันเรียกจนแห้งแล้วนะ เนี่ยเขาดูเขาไปดักมันจะจ่ายนั่นไงไอ้เหี้ยว่าแล้วจ่าย ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่ติดเลย โง่ว่าไม่แล้ว
เฮ้ยล้ำเหรอ
ไฟไม่ขึ้นเลยแม่งเฮแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันยิงเข้าแล้วอ่ะ
เก็บแรงไว้เฮลูกต่อไป แมนซีสามสองครับผม
อ๋อห้า
ห้าสามลิเวอร์ห้าลูกได้นะ
เฮ้ย
เรียบร้อย เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการ กรรมการทำอะไรอะไร
เฮ้ย แล้วดูแล้วแม่งพูดโคตรเบาเลยนะไม่เท่ามันแมนซิตี้
ไม่ต้องแข็งเราด้วยมาถือเลย
ใจไม่ได้แล้ว
เจอหลับต้องมา
ถ้าเจอหลาดยิงได้ก็เอามารับถ้วยนี้แล้วกันไอ้แค่แอร์ก็หนาวแล้วกูเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
ร้อน
แมนซีไม่หมดแล้วเหรอเนี่ยมันอีกนี่
แมนซีเหลืออีกหนึ่งนาที
ไม่ทันแล้วพี่
น่าจะทดสี่นาทีว่ะพี่ก๊อฟเมื่อกี้มีเจ็ด
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาไม่ดีใจกันหน่อยเหรอ ทำไมไม่ดีใจกันหน่อยเหรอ แน่มันยิงเข้า
ไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ ทีมันยิงก็ยิงรัวเลยไม่ทันแล้ว
กูเผาหนังสือเลย
เจ๊เสียใจช่วยหลังในครัวพี่ก๊อฟดีเยอะ
จะเอาด้วยไหน เงียบเลยวะลิเวอร์น้ำเงียบกันหมดเลยวะ
นี่พี่ท็อปร้องไห้
เฮ้ยจริงเหรอร้องไห้ตาแดงเลยสัตว์ไอ้ที่เราร้องไห้จริงพี่
พี่ท็อปร้องไห้
โอเคแมนที่จบแล้ว
ดีใจหน่อย
ไม่มี
น้ำเลยดิ
สามนะจ๊ะ ดีใจกับลิเวอร์ด้วยนะชนะสามหนึ่ง
โอ
เคทุกคนและก็บทสรุปนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายได้ถ้วยไปครับผม ผมแมนซิตี้ทั้งใจ
แล้วใส่เสื้อวูฟมาใหม่
ให้กำลังใจวูฟวันนี้ก็ปิดไปแค่นี้นะก็พูดเลยจริงๆเรามีบทลงโทษด้วยทุกคนแต่เราเห็นน้ำตาของแฟนลิเวอร์ แล้วเรารู้สึกว่าไม่มีลงโทษดีกว่าวันนี้เราก็มาดูบอลกันขำๆนะครับ
แต่เขาบอกว่าอยากลองกินดู
อ่าวาซาบิ
ทำเมื่อไหร่ให้มันเจ็บช้ำน้ำใจไปไป
ร้องไห้ออกมาเนียนแล้ว นี่จะเนียนแล้ว
เราไม่ต้องกั้น
โอเคครับและคลิปนี้เราก็จบไปแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราอยู่ไม่นิ่งด้วยนะครับ
คอมเมนต์
คอมเมนต์กันเยอะ
ๆคอมเมนต์กันเยอะๆผมจะไปอ่านเลยทุกวันนี้
คนดู
ทุกวันนี้คอมเมนต์มีอยู่ห้าอันน่ะ
กลับมาดูนะครับช่วยกันช่วยกันทุกคนเราจะสนุกเหมือนเดิมนะ
ใช่
กลับมาสนุกอีกครั้ง
เรา
แล้วเจอกัน
โอเค
บาย